บวงสรวงแล้วด้วงกับเธอ
ครับ
ครับ
อ่ะตบมือ
ทำไม
ตบมื
เขาถามแต่เราตบมือ
ตบมือ
อ
เลิศมาก
ก่อนตบมือก่อน
วันนี้ก็บวงสรวงแล้วดีใจมากๆเลยครับผมวันนี้เป็นแบบฤกษ์งามยามดีใช่ไหมครับพี่ก้า
ครับ
อ่ะ
ตอนนี้เราพูดครับครับไม่ได้นะ ถ้าอยู่กับตีต้องพูดครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มให้แบบว่าแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า
ได้สิคะ
ครับผม
โอเคครับ
เริ่มจากผู้กำกับเลยค่ะ
เริ่มจากผู้จัดก่อนดีไหมคะ
อ่าผู้จัดครับ
งงเลย ครับก็ แนะนำตัวจริงปะเนี่ยครับ
จริงจริงจริง
จริง
อันนี้เรื่องจริงเหรอครับ
ครับจริง
งง
ให้ให้ให้
แล้วก็
ตัวละครลับไม่ได้เล่นเรื่อง
พี่รับ ตัว
รับบท
นี้ครับแต่ว่ารับบทเป็นผู้จัด
อ่
อ่
ไม่ได้กำกับฮะเรื่องน
า
า
ี้
รับบทเป็นผู้จัด
เป็นผู้จัดของซีรีส์เรื่องนี้ครับ
อ่
ครับผม
ผม
า
ค่ะแล้วก็มีผู้กำกับ
ใช่รับบทเป็นผู้กำกับเหมือนกันค่ะ
อ่า
อ่า
กล้าค่ะรับบทเป็นผู้กำกับ
อ่าน้องๆค่ะ
ครับผม สวัสดีครับติติครับรับบทเป็นด้วงครับผม
เนี่ยต้องตบมือให้ด้วย
เย้
ครับ
สวัสดีครับป๋อนะครับรับบทเป็นฉินครับ
เนี่ย
เอ๊ะ
อ่ะ
ต่อต่อเลยค่ะต่อเลย
ต่อเลยเพื่อน
เพื่อน
อ่ะเพื่อนก่อนนะนะฟังนู้นก่อน
เพื่อนก่อน
สวัสดีครับทีนะครับรับบทเป็นโต้งครับผม
เน่
อ่า
บูธบูธบูธอ่ะ
สวัสดีครับยูนะครับรับบทเป็นคิมครับ
อ่า
เน่ มาเร็ว
สวัสดีครับเวฟนะครับรับบทเป็นแปะครับ
เน่น้องแต่
แปด
สวัสดีครับน็อตนะครับรับบทเป็นเจมี่ครับ
เฮ้
เจมี่
ยเจมี่ เจตนา
ผู้กำกับก็คือวัยสุดแม่
เราต้องเด็กลงไงเรื่องนี้ เราต้องน่ารัก
อ่ะบวงสรวงแล้วค่ะวันนี้เลิกดีมากเลยฝนตกแล้วก็มาหยุดพอดีเลยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ก็ฝนตกแล้วก็หยุด
หยุด
แล้วก็มีตกเบาๆให้แบบเดี๋ยวร้อนมากแล้วก็หยุดอีก
เขาบอกว่า เขาบอกว่านี่คือเทวดารับรู้แล้ว
ใช
ใช
นะ
่
่
เขาบอกเขาบอกว่าเป็นความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าบวงสรวงที่ไหนแล้วมีฝนปรอยๆออกมาแล้วพอแบบบวงสรวงเสร็จปุ๊บฝนหาย
ยังไงคุณอ๊อปชั่น
อ่า
แปลว่านี่คือแบบประทานพรที่แท้จริงแล้ว
อ่า
โอเค คราวนี้ลุ้นต่อเลยว่าจะอย่าตกแล้วนะคะ
แสดงว่าก็คือเปิดกล้องได้เลย
ก็
อุ้ย
ๆอุ้ยเออ
ก็ จริงๆเดือนนี้ก็เปิดกล้องแล้วฮะ
อ่า
อุ้ย
ปังปัง spoil แบบงง
spoil มาก
ใช่ไหม
เออเรารับเรา
ๆครับ
เปิดกล้องเลย
ใช่ครับก็แบบจริงๆน้องๆก็เตรียมความพร้อมมานานมากๆแล้วนะครับจริงๆแล้วที่แบบ อัปเดตบ้างไม่อัปเดตบ้างนะฮะแต่ว่าคือทุกวันที่มีงานนะครับน้องก็แบ่งเวลาเนาะมีซ้อมบอยแบนด์มีออกงานอีเวนต์แล้วก็มาเนี่ยครับมาเวิร์กช็อป
ชอบ
อืมก็
ก็เรียกว่าเป็นช่วงพีคเลย
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆเวิร์กช็อปแบบเวิร์กช็อปมาค่อนข้างแบบพอสมควรแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ก็คิดว่าเป็นจำนวนที่เยอะครั้ง
อืม
ใช่ใช่
สำหรับสำหรับ
อุ้ย
ในการ
เยอะเยอะ
ในการเวิร์กช็อปอะสำหรับก้านะแต่
ครับ
แต่ว่า
ก็ ก็ยังจะรู้สึกว่ายังต้องเวิร์กช็อปต่อไปอีก
ครับ
แต่ว่าเปิดกล้องด้วยเวิร์กช็อปด้วยเปิดกล้องด้วย
ไปเรื่อยๆใช่ค่ะ ก็ให้แน่นไปเรื่อย
ครับ
แต่ว่าเห็นมีนักแสดงหน้าใหม่ๆ
ใช่
ๆ ใช่
ยังไงคะ
ยังไงคะ
พูดกับก่อนเป็นยังไงคะน้องๆเหล่านี้
น่ารักก็คิดว่าน้องๆ โดน shoot มาด้วยความแบบตรง character เนาะแล้วก็น้องๆก็ใหม่ แต่ว่าก็ก็รู้สึกว่าก็เตรียมตัวน้องมาได้ดี ต้องรอดูในซีรีส์ว่าจะออกมาเป็นยังไง อันนี้ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังนะ
เฮ้ย
ผ่านเวิร์กช็อปมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะที่เวิร์กช็อปที่ผ่านมากับน้องๆหน้าใหม่
ก็ถ้าน้องๆหน้าใหม่เราก็ต้องตีป๋อเนาะ ซึ่ง <laughs> ก็คิดว่าตอนนี้น้องพร้อมมาก ๆแล้ว แล้วก็เข้าใจตัวละครแล้ว มีเอ่อคลาสล่าสุดมีแบบมีการร้องห่มร้องไห้กันไปบ้าง
อุ้ย
เล็กน้อย เพราะว่าแบบเหมือนพอเข้าถึงตัวละครแล้วเขาก็จะรู้ว่าตัวละครเป็นอย่างนี้ได้เจอตัวละครกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ trailer ออกมานี่คือเหมือนจะเป็นอะไรที่แบบ happy สนุกสนานอันนี้มีร้องไห้ด้วย
เขาเรียกว่าร้องไห้ปลื้มปิติแบบได้เจอแล้วเป็นอย่างนี้นี่เองอย่างเงี้ย
ใช่
ทีนี้พอแบบว่า trailer ก็คือโอ้โหยอดวิวแบบถล่มทลายมาก พอมาถึงใกล้จะเปิดกล้องอย่างนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะความกดดันของแต่ละคน
อุ้ยสำหรับสำหรับตีก็คือรู้สึกว่าต้องต้องทำให้แบบดีกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด
ตีพูดดังๆเลย
อ๋อครับผมก็รู้สึกว่าเราต้องทำให้ดีกว่าเดิมอะครับแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเลยวันนี้ เพราะว่าตอนตอนที่ pilot คือได้ได้กระแสตอบรับจากพี่ๆทุกคนแบบก็ดีพอสมควรครับใช่
อ่ะขอละค่ะ
ครับก็รู้สึกว่าเหมือนตีเลยครับที่อยากทำให้ดีมากๆ ก็ตอนนี้คือเราเวิร์กช็อปแบบเข้มข้นสุดๆอืมก็หวังว่าเปิดกล้องไปเราจะทำได้ดีแล้วก็ทุกคนจะชอบนะครับ
ใช่ ครับ
อ่ะอยากฟังน้องๆใหม่บ้างเออหลังจาก trailer ออกไปแล้วคือทุกคนรอเรื่องนี้มากเลย พอเราได้แบบเข้ามารับบทด้วยเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ได้แบบเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ก็อยากจะแบบตอบรับความคาดหวังของทุกคนในการทำให้ดีที่สุดครับ
อ่า
ส่วนตัวผมก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับ แล้วก็ค่อนข้างตื่นเต้นที่ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องเนี้ยครับแล้วก็
ตื่นเต้นเพราะอะไรตื่นเต้นเพราะอะไร
เพราะว่าก็เหมือนเป็นครั้งแรกด้วยครับที่ได้เล่นซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
ก็อยากตั้งใจมากๆให้ทุกคนออกมา แล้วก็ชอบผลงานของพวกผมครับ
อืม
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ค่ะ
อืม
ครับก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเป็นเรื่องแรกของผมด้วยครับ ก็ผม
มีมีใครช่วยให้หายตื่นเต้นบ้าง มีใครช่วยนี่ โอ้รุ่นพี่รุ่นพี่เลยเป็นรุ่นพี่ด้วย
ก็
เขาทำยังไงคะเขาทำยังไง
แกล้งผมครับ
แก
ชวนคุยเขาเรียกชวนคุย
อ่าเขาเรียก entertain
ใช่ entertain
ใช่ครับ
เราหายตื่นเต้นไหมคะพอแบบว่า
entertain
ก็
ตีแกล้ง
ก็หายตื่นเต้นครับ เหมือนมีเพื่อนนะครับ แต่เขาเป็นพี่ ครับ ก็พยายามทำออกมาให้เต็มที่ครับ แล้วก็ตั้งใจมากๆครับ
อืมครับ
ทางนี้ล่ะคะ
เขาก็ค่อนข้างตื่นเต้นครับ แล้วก็รู้สึกน่าจะเป็น ซีรีส์เรื่อง แรกด้วยที่ที่เป็นซีรีส์ใหญ่ขนาดนี้
อื พี่ออฟเตรียมตัวปั้นน้องๆหน้าใหม่อีกแล้วยังไงคะ
ครับ ครับก็จริงๆก็โอ้พูดยากจังเลย
<laughs> โอ้
ก็เขาเรียกว่าไงครับเราเราเราชอบนะกับการที่ร่วมงานเด็กใหม่ๆเพราะเรารู้สึกว่าเขามันมีอะไรให้เราแบบได้ค้นหาแล้วก็เป็นความ
ครับ อ่า
fresh ที่ที่ที่คิดว่าทั้งตัวทีมงานเองหรือตัวคนดูเองอ่ะจะได้สิ่งเนี้ยกลับไปเราคาดหวังไหมก็ส่วนตัวก็คาดหวังนะเพราะว่าเพราะว่าอย่างที่ทุกคนบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบทุกคนรอคอยเยอะมากๆเลยแล้วแบบนักแสดงก็ใหม่ยกแผงครับ
ใช่
เตรียม
แต่เราเราสนุกกับมันมันมันจริงๆถ้าเกิดในในฐานะทีมงานอ่ะมัน challenge ตัวเราด้วยว่าเราจะสามารถทำให้เด็กๆอ่ะเขาเติบโตไปได้แค่ไหนส่วนตัวก็รู้สึกว่าเออมันน่าสนุกครับเลยตัวเนี่ยตัวสองคนนี้น้องๆก็เขาก็แบบเป็นเรื่องแรกที่ได้ไปรับบทนำเหมือนกันดังนั้นอ่ะเหมือนทุกคนก็คือใหม่หมดก็มาดูกันว่าเราจะทำมันได้ไหม
จริง
อ่า
แต่ว่าเชื่อว่าทำได้เพราะว่าเห็นความตั้งใจของทุกคนรวมถึงตัวทีมงานด้วยครับ
ครับผม
อย่างผู้กำกับเองก็คือพอเป็นแบบว่าเด็กใหม่หมดแล้วมาแบบป๋อตีเหมือนเขาแอบกังวลหรือเปล่าว่าต้องมาแบกเรื่องนี้ไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยผู้กำกับว่าไงคะ
ไม่แบกนะก็คิดว่าตอนนี้ไม่น่าจะเรียกว่าแบกเรียกว่าสนุกกับทุกวันที่ที่ได้ทำดีกว่าตอนนี้ก็ทุกเวิร์กช็อปก็ไม่ได้มีความกดดันอะไรแล้วก็มีแต่ความสนุกแล้วก็คิดว่าตอนนี้ทีมงานก็เตรียมงานมากแล้วแบบพร้อมแล้วจริงๆอ่ะเราสามารถแบบเปิดได้เลย
อืม อืม
อ่า
เลยแหละแต่ว่า
นี่พูดขนาดนี้นี่คาดหวังแล้วนะว่าออกจากนี้ปุ๊บเปิดเลย
เราจะมี
โอ้โห
มาอ่ะมันก็เปิดเลยแต่ว่าจะมีการติดงานอะไรเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยก่อนพอเข้าช่วงเวลาที่เปิดได้เราก็จะเปิดเลยก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณกลางเดือน
ครับ
กลางเดือนนี้
กลางเดือน
ประมาณกลาง
แล้ว
กลางเดือนนี้
เดือน
แต่เด็กเขากำลังมานี่ต้องขอคิวไหมคะต้องขอคิวเขาไหม
เราวางคิวไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
มันคือการจัดสรรเรียบร้อยแล้ว
จัดสรรเรียบร้อยแล้ว
ใช
ใช่ไม่ก็คิดว่ามันไม่น่าจะกระทบเรื่องเด็กแล้วก็เรื่องด้วงหรือเรื่องไหนเลยเพราะว่ามีการวางวางทุกอย่างไว้อย่างดี
่
อืม
มีคิวน้องมีคิววางไว้ทุกอย่างอย่างดีแล้วก็รู้ว่าตรงนี้ต้องซ้อมอะไรตรงนี้ต้องเวิร์กช็อปอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ดีบางบางทีน้องก็เต้นมาแล้วก็มาด้วงหรือไปด้วงแล้วก็ไปเต้นอะไรอย่างเงี้ยทำงานเสร็จก็แบ่งคิวกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคิดว่าเพียงพอแล้วสำหรับการนะ
แต่ว่าพี่ออฟพอแบบมีน้องใหม่เข้ามาเนี่ยเหมือนหลายๆคนคาดหวังว่าด้วยความที่เราแบบปั้นเด็กใหม่มาปุ๊บป้าตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออทั้งสี่คนเขาฝากความหวังไว้ไหมคะ
ต้องถามน้องแต่คิดว่าทุกคนก็ต้องคาดหวังครับผมว่า
เออ
อ่า
ก็จริงๆผมก็คิดว่าอ่า ถ้าซีรีส์ออกมาดีอ่ะผมว่าทุกคนก็จะดังไปด้วยกัน แล้วเราก็มั่นใจมากว่ามันน่าจะออกมาแบบทุกคนประทับใจเพราะตัวผมเองผมไม่ได้เป็นผู้กำกับเรื่องนี้แต่ว่าคือพยายามแบบติดตามใน process ต่างๆ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันน่าสนุกมากๆครับ แล้วแบบคือจริงๆหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นซีรีส์แบบว่าเหมือนที่เราเคยทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยรักใสๆอะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่ามันก็ใช่แต่ว่ามันมีรายละเอียดอะไรหลายอย่างในนั้นน่ะที่สำหรับผมว่ามันมันไม่เคยทำมาก่อน
อ่าคุณคิด
อ่า
แล้วก็เอ่อถ้าทุกคนเห็นใน trailer อะเนาะมันมันยิ้มตลอดเวลา แต่ว่าทุกคนอะยืนยันกับผมว่ามันคูณนั้นไปอีกเป็นไงกดดันไหม
<laughs> กดดัน
ตอนนี้เกรงเลย
ใช่แต่ว่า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 น่าจริงแล้วว่าเราเราก็มีทีมที่เป็นที่ปรึกษาของบทด้วย
อ่
ใช
อีกอี
่
า
กอันนึงผมก็คุยกับเขาเขาก็บอกว่าเฮ้ยแบบสนุกมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถามน้องๆเองนะครับโดยเฉพาะเนี่ยฮะ teeteepor เขาก็เขาเรียกว่าเขาอินกับเรื่องนี้มากๆใช่ก็เลย
ใช่
รู้สึกว่าถ้าทุกคนทำงานอย่างสามัคคีเป็นทีมคิดว่าเนี่ยพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กแบบว่าเพิ่งแรกเกิดหรืออะไรก็น่าจะปังไปด้วยกันครับ
ครับ
อย่างพี่ก้าเองเนอะอย่างเอ่อป๋อกับติตีเนี่ยเขาก็เหมือนร่วมงานกันมาเยอะมากความสนิทความอะไรพวกเนี้ยเคมีจนถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะก่อนที่จะเปิดกล้อง
เพิ่งแรก เคมีจนถึงตอนนี้ก็คิดว่ามีบางอย่างที่เอ่อพัฒนาขึ้น
อ่าอุ๊ยอยาก
ก็พยายามดูในสื่อเนาะพยายามดูในสื่อว่าแบบเอ้ยเขาไม่แบบเขาจะจับตัวเขาก็จะเป็นแบบ
อ่า
คือเนี่ยคือป๋อตี๋ตี๋เขาจะมีความแบบเกรงใจอะไรงู
ใช่
เออ
แต่บอกเลย
ยังเกรงใจจะแตะตัวกันอยู่เหรอ
สิ่งที่
เกรงใจเกรงใจ
ใช่สิ่งที่ไม่ได้เห็นในสื่อต่างๆเหล่านั้นเชิญชมที่ด้วงค่ะ
อ่า
หรือด้วงจะทำให้เขา
อุ้ย
เอ้ย
แบบสนิท
อ่า
กล้ากันมาก
อ๋อ
พี่
ขึ้น
โอเค
อ๋อง
อะไรอย่างนี้
อ่าใช่
ตื่นกระเต้นเลย
ใช่ตื่นเต้นเลย
ใช่
อะไรออกมา
ใช่จริงๆแล้วก็คิดเป็นเป็นเพราะว่าด้วยตัวบทของนิยายด้วยแหละที่มันมีการพัฒนาไปในเป็น
อ่า ครับ
step step ที่ทำให้น้อง
ใช่ใช่
ที่น้องต้องค่อยๆขยับความสัมพันธ์
ใช
อ่าฮะ
ซึ่ง่ก็คิดว่าก็จะทำให้คนดูสนุกกับสิ่งนั้นนิยายเขียนมาดีมากค่ะแล้วก็เอ่อนักเขียนก็มีการให้ความช่วยเหลือ
อ่า
อืม
ด้วย paper ข้อมูลนักแสดงต่างๆอย่างเงี้ย
อืม
ได้เยอะอยู่แล้วก็ต้องขอบคุณนักเขียนด้วย
ครับ
ใช่ต้องขอบคุณด้วย
เนาะ ไม่งั้นน้องจะวิเคราะห์ตัวละครได้ไม่ถึงนี้เลยเพราะว่าเ
ขอบคุณครับ ใช
แล้วเขาให้
่
พราะว่าข้อมูลเหล่านั้น
แบบแล้วเขาก็ให้แบบอิสระทางความคิดอะไรใดๆด้วย
ใช่
อ่าก็คือน้องๆสองคนก็คือมีส่วนร่วมเรื่องของตัว character ตัวละครด้วยไหมคะ
ก็ก็มีก็คือมี base ฐานเป็น character ตัวละครจากนิยายค่ะแล้วก็มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นในแง่มุมต่างๆจาก
อืมอืม
จากนิยายเพราะว่าตอนที่เราซื้อนิยายเราก็คุยกับเขาเขาก็บอกว่าเขาเตรียมเรื่องนี้เพื่อจะเป็นซีรีส์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วจากนั้นเขาก็จะมีการเขียนที่แยบยลที่ใส่ทุกอย่างเข้ามาเพื่อให้นิยายเพื่อให้ต่อเติมได้อะไร
สามารถต่อเติม
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ย แล้วก็แต่ก็ยังอยู่ในทางของเขา
ครับ
ได้อย่างถูกต้องอะไรแบบเนี้ย
ครับผม
ก็ คิดว่า เราพร้อมแล้วละค่ะ เราพร้อมแล้ว
เมื่อกี้บวงสรวงนี่คือแค่เขาแบบสบตานี่กรี๊ดกันแบบสนั่นแล้วนะ เพราะฉะนั้นด้วงต้องมากกว่านี้แล้วใช่ไหม
ยาดมไหมคะ หรือว่ายังไงดี
ต้องกี่โหลต้องเหมาโหลไหมยาดม
ต้องเหมาโหลแล้วถ้าลองเข้าด้วงดูสักด้วงกับเธอดูสักสัก product หนึ่งจะรู้ว่าคุ้มมากเลยนะคะ
จริง
เพราะว่าเพราะว่าจะได้ใช้สิ่งนี้จะได้ สุดๆเลย
จริงครับก็ยังเหมือนเดิมอย่างเช่นเมื่อกี้บวงสรวงข้างบนก็แบบแดดออกอะไรอย่างงี้ก็สามารถครีมเข้าได้
อ่า
ที่มันแดดได้เลย
เมื่อวานขายต่อ
ขายต่อขายต่อขายต่อ
ขายต่อ
ครับ
อ่ะน้องๆเด็กใหม่อยากจะฝากอะไรแบบเหมือนให้แฟนๆเขาเปิดรับเราเข้าอยู่ใน ดวงใจบ้าง <laughs> อ่ะลองดู
ออนออน
ก็อ่าผมพิวนะครับ รับบทเป็นคิม เป็นเพื่อนของฉินครับ ผมก็จะเป็นตัวละครที่คอยให้คำปรึกษาฉิน ก็พยายามสุดๆครับกับเรื่องนี้ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับมัน แล้วก็ฝากด้วยนะครับผม
เออมีท่าแบบว่าอ้อนๆนะมีท่าใส่กล้องหน่อยนะเออ
มามี
อันนี้คือ
เป็นทุกคน
อันนี้คือมีคนมีคนสอนใช่ไหม
เห็นเขาทำเลยอยากทำบ้าง
ตี ตีสอนมาตั้งแต่ ประมาณ สี่เดือนที่แล้ว
อ่าตอนนี้ทุกคนก็คือจับแก้มเหมือนกัน
ใช่
ก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้าตีตีเลี้ยงทุกคน
เลี้ยงกระทั่งเรา
เรียนกัน
เราอะคะว่ายังไงบ้าง
ครับ ก็ชื่อทีนะครับ ก็รับบทเป็นโต้งครับ เป็นเพื่อนของชินเหมือนกันครับ แล้วก็ ตัวผมก็เป็นคนที่สร้างสีสันให้กับกลุ่มนี้ครับ ก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามแล้วก็ฝากผมไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ
อ้อนอ้อนมาลูกแล้วท่ามาเลย
อ่ะผมมัมหมี่ด้วยแล้วกันครับ
เอาเอาใส่ก่อนนะ
ครับ ก็ชื่อเวฟครับ รับบทเป็นแปะเพื่อนซีของด้วงครับ
ครับ
ก็ ก็ เป็นสาย support ครับ สร้างสีสันให้ ชีวิตแปะ ครับ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ท่าท่าท่า มามีเร็ว
ครับ สวัสดีครับ ชื่อน็อตครับ รับบทเป็นเจมี่ครับ
ครับ
ก็จะเป็นเพื่อนของด้วงเหมือนกันครับ ก็จะเป็นคนที่คอยอาช่วยด้วง
ครับ
อ่าคอย support แล้วก็สร้างสีสันด้วยครับ
ท่ายังไง
ยังไงยังไงอ้อนยังไง
อ่ะสองคนนี้
อ่าสองคนนี้ยังไงสองคนนี้ยังไง
นี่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 ยังไม่โดนยังไม่โดน
โดนได้
อ่ะโดนได้โดนได้ สวัสดีครับ ชื่อติตินะครับผมรับบทเป็นด้วงครับ
สวัสดีครับ ชื่อป๋อนะครับรับบทเป็นฉินครับ
มีท่าคู่ไหม
มีท่าคู่ไหม
ไหนๆทุกคนก็มีท่าอย่างนี้แล้วคิดว่าพวกกับ
ใช่
อุ้ย
ไม่มีไม่มี
จริงผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ฟัง ฟังนะ โอเค ขอแถลงข่าวล่มเรือค่ะ
โอ้โห
เพราะว่ารู้นะว่าตอนที่บวงสรวงเมื่อกี้ข้างบนน่ะ พอมีพอมีเทียนจุด แค่บวงสรวงเทวดาค่ะ
อุ้ยผมเห็นเหมือนกันพี่ก้า
ตีกำลังพูดกับพี่ป๋อเลยว่า
เอาเอานะไม่ไม่นั่นใช่ไหมมา
ครับ
เดี๋ยวอัพโหลดเลยนะตีปอปอตีเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
แล้วแล้วแผนของแผนของเรื่องนี้คือเปิดกล้องแล้วได้ดูปีนี้เลยไหมคะ
อ่า ยิงคำถามเก่งมาก
เก่งเก่งมาก ลวงรับตับแตกปะเนี่ย
ก็ plan plan ว่าปีนี้ละกัน
อ่า
ก็รอติดตาม
พี่ออฟอยู่ต้องถามเลยไง
ป๊อปเป็นคนที่ spoil ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่มีใคร spoil ได้เท่าเธอ เพราะว่าอะไรทุกคนกลัวห้องดำหมดค่ะ
เข้าเองได้ไหม
ปีนี้ได้ดูแล้วแน่นอน
ปีนี้คาดหวังนะครับ ว่าจะได้ดูถ้า plan ไม่เปลี่ยน แต่ถ้า plan เปลี่ยนก็ปีหน้า
อ่า
เอาเพราะว่าเพราะว่า option ตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ มันก็จะมีแบบ
โดยองค์รวมในเอยแบบ
แบบ แบบช่องแบบเชิงอะไรอย่างเงี้ย
สปงสปอนอะไรอย่างนี้แต่ว่า แต่ว่า plan ไว้ว่าปีนี้
ปีนี้พยายามปีนี้ค่ะ
ใช่ครับ ก็ฝากแฟนๆทุกคนด้วยช่วยแบบ
ครับผม
support
ให้ support จะได้ได้
จะได้ดีไวๆ
ได้ดูไว
อ้อนหน่อยอ้อนอ้อนหน่อยอ้อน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 
มามี มามี
ฝาก support ด้วยนะ
ไม่ต้องช่วยกันทุกคนต้องช่วยกันทุกคนสามสองหนึ่ง
มามี
อ่ะแต่ว่าไม่ไม่ใช่เฉพาะหมามีนะคะแบบทุกโพ
อ่ะทุกโพเลยครับ
คุณปู่คุณตาคุณย่าคุณยายสามารถคุณป้าคุณน้าคุณอาพี่สาวสามารถ
อ่า
มาดูได้แล้วก็ support กันได้นะคะ
ใช่ครับ เหลือเหลือโพลหนึ่งอ่ะ
ฮะอีกโพลหนึ่งอ่ะอืมคือเก็บไว้
อ๋อ
เออ อ้าว เงียบเลยอ้าว
อ่ะ
ครับก็คือก็ฝากซีรีส์ด้วงกับเธอด้วยนะครับผม
ครับฝากด้วยนะครับ ก็ เราจะทำให้เต็มที่ครับทุกคน
อ่า
โอเค ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปค่ะ
Welcome to Star Society.